สวัสดีจ้า เพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บจ้า วันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ กับข้าวเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้สาวจ๋าได้เป็นข้าวต้มกุ๊ยนะคะ เพื่อนๆ ตักจากหม้อมาใหม่ๆ ร้อนๆ เลยจ้า แล้วก็จะมีเครื่องเคียงก็จะเป็นผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ผัดใหม่ๆ หอมๆ แซ่บๆ ยั่วๆ เลยจ้า อีกหนึ่งจานก็จะเป็นกุนเชียงทอดนะคะ เพื่อนๆ กับปลาทอดจ้า ปลาตากแดดทอดกรอบๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยของชอบสาวจ๋าจ้า ผักกาดหวานผัดใส่ไข่จ้าเพื่อนๆ ยั่วๆ ฉ่ำๆ เลยจ้า อีกหนึ่งจานของเราก็จะเป็นกระดูกหมูทอดนะคะเพื่อนๆ มาจ้า มาทานข้าวต้มกุ๊ยกับสาวจ๋านะคะ แซ่บๆ ยั่วๆ อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เครื่องเคียงของเราเยอะมากเลยนะคะ มาจ้า มาซดข้าวต้มร้อนๆ ไปพร้อมสาวจ๋าเลยจ้าเพื่อนๆ เป็นยังไงคะแม่ อร่อยไหมคะ
แซ่บ
ซดโล่งคอดีเนาะ
แซ่บแซ่บ
ร้อนๆ น่ะ
มาซดข้าวต้มร้อนๆ ด้วยกันจ้า
แป้งดีๆ เหรอ เดียว
วันนี้ให้คุณแม่เป็นดาราอยู่ช่องสาวจ๋านะคะ สาวจ๋าไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะรับประทานค่ะเพื่อนๆ ยั่วๆ เลยนะคะ กับข้าวของเราวันนี้
ยั่ว
<laughs> คุณแม่บอกยั่วๆ เลยจ้า เดี๋ยวจะให้น้องข้าวหอมกินเป็นเพื่อนคุณแม่ก่อนจ้าเพื่อนๆ ข้าวต้มกุ๊ยนะคะ ซดร้อนๆ ตอนค่ำๆ ค่ะ ได้บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆ อร่อยไหมลูก
อร่อย
แซ่บ
<laughs> ทำกับข้าวกินทุกวันก็ไม่รู้จะทำอะไรทานนะคะเพื่อนๆ นึกขึ้นได้ว่า เออ อยากซดข้าวต้มร้อนๆ จ้ะ กินกับกุนเชียงทอด ผัดหัวไชเท้าหวาน แล้วก็กระดูกหมูทอด ผักบุ้งผัดไฟแดงเนี่ยค่ะ นานแล้วค่ะไม่ได้กิน ต้มข้าวต้มไว้หม้อใหญ่ๆ เลยนะคะ นายช่างเพิ่งอาบน้ำเสร็จ มาค่ะซดข้าวต้มร้อนๆค่ะนายช่าง
เป่าก่อน
วันพอดีแม่พัดหัวไชเท้าอ่ะ เข้ากันดีนะเนาะ
อันนี้เหรอ
จ้ะลองสิลูกเข้ากันดีนะ ลองสักนิดนึง เป็นหัวผักกาดหวาน
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยก็กินเยอะๆเลยจ้าข้าวต้มเต็มหม้อเลย นานๆได้ทำทานค่ะ แม่กับน้องข้าวหอมอร่อยกันใหญ่เลยจ้า มาค่ะ มาซดข้าวต้มไปพร้อมคุณแม่กับน้องข้าวหอมนะคะเพื่อนๆข้าวต้มกุ้ยยามเย็นจ้า แม่อร่อยผัดผักบุ้งนะคะ ทำอย่างละเล็กอย่างละน้อยไม่ต้องเยอะค่ะเพื่อนๆ โอ้ น้องข้าวหอมซดข้าวต้มคำใหญ่ๆเลยค่ะ ถูกใจไหมลูก อือหือ กินเยอะๆค่ะ
เอาไหม
เอาอีกไหมลูก เดี๋ยวแม่ไปตักให้ค่ะมา
นั่ง
หนูกินเก่งไหม
อร่อยใช่ไหมฝีมือแม่อร่อยไหมคะนั่งรอเลยค่ะ
เป็นน้ำ เสียจะไปราเซเซ เสียคอยไปอยากเจเซ ถึงเจเสีย
อร่อย โอ้ผัดผักบุ้งไฟแดงขายดีนะคะเพื่อนๆคุณแม่อร่อยจ้ะ น้องข้าวหอมอร่อยค่ะอร่อยอะไรมากคะลูก อร่อยแต่อันนั้นเหรอคะ หมูทอดอย่างเดียว <laughs> ไม่ลองกุนเชียงอ่ะลูกกุนเชียงก็เข้ากันกับข้าวต้มดีนะ กินเยอะๆจ้า กินให้อิ่มนอนให้หลับ สุขภาพจะได้แข็งแรง
เหรอ
จ้า ได้ยินเสียงสดก็ชื่นใจละ คุณแม่กับน้องข้าวหอมนะคะกินข้าวต้มไปคนละ2ถ้วยแล้วค่ะเพื่อนๆ สดร้อนๆคล่องคอดีนะคะ นานๆทำทานทีค่ะเมนูข้าวต้มกุ๊ยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไหนคุณแม่ลองซดดังๆเหมือนหลานสาวสิทำได้ไหม <laughs> โอเคค่ะ ผ่านค่ะ <laughs> พูดหยอกพูดเล่นกันนะคะ ครอบครัวจะได้ไม่เหงาจ้ะเพื่อน
อร่อยมากเลย
ๆค่ะ
เหมือนแม่จะใส่น้ำเยอะเกินไปนะ
เหรอคะลูก
เหลวมากเลย
ถ้วยสองเหลวเกินไปใช่ไหมคะ
แต่ถ้วยแรกพอดีเลย
แล้ววันหน้าทำทานกันอีกเนาะอร่อยอร่อยกินพร้อมหน้าพร้อมตา แม่มาอยู่กับสาวจ๋าได้เดือนกว่าๆนะคะเพื่อนๆเริ่มน้ำหนักขึ้นแล้วค่ะ เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นแล้วค่ะเมื่อก่อนนี่ผอมมาก ผิดกันกับสาวจ๋านะคะสาวจ๋านี่โอ้โหตัวอย่างใหญ่นะคะแม่นี่ผอมๆหุ่นเพรียวๆนะคะ อิจฉาหุ่นแม่จ้ะ
กับหุ่นหนู
หุ่นน้องข้าวหอมก็สวย หุ่นน้องข้าวหอมได้แม่เพชร ดีแล้วไม่อ้วนเหมือนแม่จ๋า
เพราะอะไร
อ้วนก็น้ำหนักเยอะก็รูปร่างก็ไม่สวยเท่าไหร่ไงลูกแถมก็ปวดขาด้วย
ทำไมไข่ข้างนี้แม่เล็กข้างนี้ใหญ่
อ๋อก็เท่ากันเลยหนูดูดีๆสิ <laughs> แม่เอียงเฉยๆ <laughs> แก้วนั่นแม่ไปไหน ไปไว้แล้วนะ คุณแม่ก็อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ2ถ้วยผ่านไปแล้วค่ะ <laughs> เป็นไงลูกต่อถ้วยที่3ไหมคะ ไม่ไหว <laughs> ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้สาวจ๋าต้องขอปิดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสาวจ๋าต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บมากๆค่ะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ